ธกสเปิด เก้า ขั้นตอนตรวจสอบเงินเยียวยาเกษตรกร รายละเอียดเป็นยังไงนั้นตามไปฟังกันเลยค่ะ กลับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาพบกับเราคนกระจายข่าว วันนี้คนกระจายข่าวก็มีข่าวสาระดีๆมากระจาย ให้ท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวสารสาระดีๆนี้ ทางเราก็ขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าว ขอบคุณค่ะ ธกสเปิด เก้า ขั้นตอนตรวจสอบเงินเยียวยาเกษตรกร เปิด เก้า ขั้นตอนตรวจสอบการรับเงินเยียวยาเกษตรกรจากธกสเปิดให้ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสนะคะ ที่เปิดให้เกษตรกร สิบ ล้านราย ที่ได้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา เกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้น ตามโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้มีผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตามมติคณะรัฐมนตรี วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานั้น หนึ่ง ธกสจะมีการรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และจะมีการดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีให้แก่เกษตรกรโดยตรง สอง กรณีเกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธกสแล้ว สามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้ ไม่ต้องมาเปิดบัญชีใหม่ สาม กรณีเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกส สามารถแจ้งเลขที่บัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคารอื่นๆได้ โดยเตรียมข้อมูลดังนี้นะคะ หนึ่ง หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สอง หมายเลขโทรศัพท์ สาม เลขที่บัญชีเงินฝากธนาคารอื่น สี่ เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม สี่ ธกสรับแจ้งช่องทางในการโอนเงินเท่านั้น ซึ่งจะยังไม่ได้ตรวจสอบความซับซ้อนของการให้ความช่วยเหลืออื่นๆ ของรัฐ เช่น การเยียวยาผู้ประกอบอาชีพอิสระ เราไม่ทิ้งกัน ข้าราชการบำนาญ ประกันสังคม หรือโครงการอื่นๆ ห้า กรณีเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงข้อมูล ทะเบียนเกษตรกร กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งหมดเขตวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะไม่พบข้อมูลในเว็บไซต์ เนื่องจากข้อมูลที่กระทรวงเกษตรจัดส่งให้ธกสกลุ่มเป้าหมายแรก จำนวน แปดจุดสามห้า ล้านราย เป็นข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพียงณวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หก เกษตรกรจะสามารถแจ้งบัญชีเงินฝากธนาคารอื่น หลังจากได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อนตามเงื่อนไขของโครงการ โดยเริ่มแจ้งได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม และธกส.จะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีกลุ่มเป้าหมายที่สอง พร้อมกับเกษตรกรที่มีบัญชีธกส.ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป เจ็ด ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม สามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ ซึ่งเกษตรกรที่ได้รับเงินกลุ่มแรกกว่า แปด ล้านราย สามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป แปด เกษตรกรไม่จำเป็นต้องมีบัญชีเงินฝากกับธกส.ยังสามารถใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของธกส.และของธนาคารอื่นๆถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทุกธนาคาร เก้า สามารถใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชัน ธกส. เอ-Mobile ทำการถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธกส.ได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากธกส.และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้นะคะ หากมีความคืบหน้าอย่างไรนั้น คนกระจายข่าวจะนำมากระจายในโอกาสหน้า และหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน หากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเราคนกระจายข่าว ขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ